มีเพื่อนๆหลายท่านมักจะทักถามกันเข้ามาว่า คุณอ้อครับ สลัดหนึ่งชุด ขนาดบรรจุประมาณกี่เมล็ด อ้อก็ไม่สามารถที่จะระบุจำนวนเป็นเมล็ดได้ เนื่องจากแต่ละซองเมล็ดเล็กๆ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะบรรจุประมาณ ศูนย์จุดห้า กรัมถึง หนึ่ง กรัมนะคะ อย่างในตัวอย่างที่ทำให้เพื่อนๆดู Butterhead อ่าเยอะเลยนะ สองร้อย เมล็ด up อยู่แล้ว Iceberg Iceberg นี้ได้เยอะเลยนะคะ ถัดมานี่ Mix Finlay Finlay น้อยหน่อย Swiss Chard Swiss Chard ก็จะน้อยหน่อยนะคะ ลงมาเป็น Red Oak เยอะอยู่ Big อันนี้ Red Oak Green Oak Red Cos Green Cos Rocket นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างแค่สลัด สิบ สายพันธุ์ แต่ถ้าลูกค้าอยากจะได้อย่าง Red Bow Green Bow หรืออยากจะได้ Quail หรืออะไรก็ตาม ก็ลองทักถามกันเข้ามาดู ถามว่า สิบ ชุดนี้ขายยังไง สิบ ชุดนี้ชุด สามร้อย รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะคะ ตกซองหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบห้า บาท ใครสนใจอยากจะได้พันธุ์สลัดไปปลูก ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์ เก้า อังสรา ศูนย์ เก้า กับสลัดมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ